สงกรานต์นี้จะกลับบ้านต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ก็คือสัมภาระที่จะเอาใส่ในเป้ใบนี้ค่ะ กระเป๋าเป้ขยายข้างได้ใบนี้จุได้ถึง 45 ลิตร มีที่เสียบชาร์จ ช่องใส่ของของเขาก็คือเยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใส่ของได้หมดนี่ไหม มีเสื้อผ้า 20 ชิ้นค่ะ ผ้าเช็ดตัวอีก 1 ผืน ไดร์เป่าผม power bank โลชั่น เครื่องสำอางต่างๆ นานา อุปกรณ์ หูฟัง สายชาร์จ โทรศัพท์ สายชาร์จโน้ตบุ๊กเขามีช่องใส่โน้ตบุ๊กด้วยนะ แล้วดูวัสดุตรงนี้คือแบบกันกระแทกมาอย่างดีอะหนามาก ข้างหน้าก็มีช่องอีกนะคะ เก็บสมุดสายชาร์จได้อีก วัสดุไนลอนซับในอย่างดีดูทุกคนผ้าคือแบบหนามากไม่ขาดง่ายๆแน่นอนสะพายกลับบ้านโดนเด็กสาดน้ำใส่ไม่ต้องกังวลค่ะ ผ้ากันน้ำข้างในไม่เปียก น้ำจะไม่ซึมเข้าในกระเป๋าที่จับแล้วก็สายสะพาย แล้วด้านหลังตรงนี้นุ่มค่ะ บุด้วยโฟมรองมาให้เวลาสะพายอ่ะก็จะไม่เจ็บไหล่ใบใหญ่มาก อันนี้คือยัดแบบสุดๆนะ แต่ว่าถ้าของไม่เยอะอ่ะเราก็ปรับให้เล็กลงได้ ช่วงนี้ใครกำลังจะเดินทางหากระเป๋าเป้สักใบแนะนำร้านนี้เลยวัสดุดีค่ะคุ้มค่ามีซื้อมา2ใบแล้ว มีหลายสีนะรีบกดเลยเดี๋ยวไม่ทันใช้ช่วงหยุดยาวนะ